เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตั๋วเลือกนะครับ ตัวเลือก 50 สเต็ปนะครับของตู้อิจิโกะล่าสุดนะฮะ อิจิโกะและลูเคียครบรอบ 10 ปีนะครับ เมื่อเราเปิดครบ 50 สเต็ปเราจะได้แก่นลุงมาแล้วก็จะได้ตั๋วเลือก มาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยตั๋วเลือกนี้ได้ตัวไหนบ้างนะครับ อันดับแรกได้ลูเคียแล้วก็ได้อิจิโกะนะฮะ ลูเคียอิจิโกะ อิชินส้มครับมาสกิแดง ยูมิจิกะส้มฮะ นี่เลย แถว 2 ก็จะเป็นรันเงคุมินินะโทชิโร่ซางดูยูฮาบักครับ แถบนี้ก็จะเริ่มเก่าลงไปนะฮะ อิโนอุเอะอิจิโกะเทพทูครับป้าที่ทำอาหารน่ะผัดข้าวให้ราชวิญญาณกินน่ะ ทั้งที่มันไม่ต้องกินแต่ว่าจะผัดให้กินทำไมก็ไม่รู้ ป้าเซนจูมารุนะครับหลวงปู่ เบียคุยะเอสนอตอีเบิร์นคิวเก้แบมเบียต้านะครับแล้วก็เริ่มเก่าลงไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับ ก็มันเก่าแล้วเนาะแล้วแต่ถ้าใครไม่มีก็ไปกดเลือกได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้เพชรนะ แต่ถ้าสำหรับผมจะให้แนะนำนะว่าจะเลือกตัวไหนดีนะฮะ และได้แค่ตัวเดียวนะ อิจิโกะหรือว่าลูเคียครับ อิชิน3ตัวนี้ครับผมให้อยู่ระดับเดียวกัน นะฮะ มาซากิ ครับ นี่ครับยูมิจิกะรันเงคุ มินินะโทชิโร่ซางดูยูฮาบักอิโนอุเอะอิจิโกะ ป้าตัวนี้เซนจูมุรุหลวงพ่อครับผมให้อยู่ระดับเดียวกันเช่นกันรองลง มาจาก3ตัวแรกนะฮะ แล้วก็จะเป็นชุดที่3ก็จะเป็น เบียคุยะเอสนอตอีเบิร์นคิวเก้แบมบิเอตตานะฮะ ลุงสตากิเบะนะฮะ ป้าอุโนฮนะขอย้ายขึ้นไปชุดที่2แล้วกันผมพลาด แล้วก็ไอเซนย้ายขึ้นไปชุดที่2นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุด3ปู แชท อิชิดะอิจิโกะ ปู นะฮะ ยูฮาบักนะฮะแล้วก็ชุดที่ไม่ควรเลือกอย่างยิ่งเลยชุดล่างลงไปตั้งแต่ ลูเคียแดงลงไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นดาวแดงหมดแล้วนะ ชุดข้างบนก็ถือว่ายังเป็นชุดใหม่อยู่นะครับ ชุดที่ใหม่เอี่ยมจริงๆก็เลยต้อง3ตัวแรกอะนะฮะ ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะ จริงๆตอนนี้ผมจะแพ้เสียงในหัวอยู่แล้ว เสียงในหัวผมบอกว่าเอาลูเคียสิ อีกหนึ่งตัวก็จะเวลม่วงแล้ว <laughs> นะ แต่ว่าผมต้องได้อิชิน อิชินอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผมขาดอยู่ในหลายๆ quest นะ ผมควรที่จะเอาอิชินไป แต่ว่าเสียงในหัวมันก็บอกว่าเอาลูเคียสิ อีกอันเดียวก็จะเวลม่วงแล้วนะครับ โอ้โห มันจะแพ้เสียงในหัวเนี่ย เอาไงดีเนี่ย สองตัวเนี่ย เอาเป็นว่า เอาหวังน้ำบ่อหน้าครับ ลูเคียคิดว่ามันยังไงมันก็ต้องออกนะ ในสถานีต่อไป หรือว่าเราจะเอาเลยดีวะ อิชินมันก็ต้องออกในสถานีต่อไปเหมือนกันนั่นแหละ มันอาจจะอยู่หลังตู้อื่นนะ แต่อิชินน่าจะยังลงหลังตู้ยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมเลือกเป็นอิเคียแล้วกัน อิชินนี่แหละ อิชิน เอาไปกดแล้วครับ อิชินขาดอยู่ เพราะฉะนั้นเอาอิชินดีกว่านะฮะ ฮึบ ไม่มีปัญหา ไง ตอนหนุ่ม ก็ฟังเหมือนจะเป็นร่างจากอดีต แต่ไม่ใช่นะ เป็นพันปี เป็นพันปีที่นึกย้อนอดีตเข้าไปเฉยๆนะครับ แบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้าเป็นอดีตมันก็เป็นอดีตซี่อะไรเงี้ย มันก็เป็นอดีตอะ แต่ว่ามันอยู่ในฉากพันปีอะนะฮะ มันก็เลยเป็นตัวพันปีไป แบบนี้ก็ได้เหรอ นะโอเคก็จบไปครับสำหรับไอ้ตั๋ว 50 ใบนะ ก็คิดดีๆนะครับ สำหรับผมก็ให้คะแนนลูเคีย อิจิโกะ แล้วก็อิชินไว้นะ ลองลงมาก็มาสกินะฮะ ชุดต่อไปชุดที่2ที่ผมบอกนั่นแหละนะ แล้วแต่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ก็โชคดีนะครับ สวัสดีครับ